สวัสดีจ้าพี่น้อง นี่เสียงยายแดงพากินพาเที่ยวเนาะค่ะเนาะ พาพี่น้อง FC มาเที่ยวไฮ่ช่วยเที่ยวภูคือเก่าเนาะค่ะ มาพี่น้องมา มากินมะม่วงนำกันเด้อจ้า ไปม่วงเนาะค่ะเนาะ มาต่อยม่วงจ้า จ้า พาพี่น้องมาเลาะคือเก่าเนาะค่ะ มาดูเพิ่นตัดอ้อยค่ะ หมู่เพิ่นตัดอ้อย ยายแดงบ่ได้ตัดดอกค่ะ แต่ว่าตอนนี้ยายแดงมาเอาไอ้ม่วงไปกินส้มค่ะ รอคนตัดอ้อยเนาะค่ะเนาะ มาดูกันจ้า ไอ้ม่วงก็หน่วยใหญ่ หน่วยใหญ่ๆ ค่ะ เป็นตากิน ตากินค่ะพี่น้อง น้ำปลาหวานบ่ได้ทำให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ก็เบิ่งไว้เด่นบ่ หน่วยใหญ่ๆ ค่ะ เป็นตากิน ตากินกันนี่ พี่น้องเพิ่นตัดอ้อยค่ะ เอาวิวมาให้พี่น้องเขาเบิ่งเนาะ อยู่แถวคอนสารคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ที่เคยมาเนาะค่ะเนาะ จ้า มาดูกันจ้า เพิ่นตัดอ้อย สะออนเพิ่นเนาะค่ะ สะออนว่าเพิ่นตัดได้ แต่ว่ายายแดงตัดบ่ได้ดอก ยายแดงเมื่อย เว้าเรื่องตัดอ้อยนี่ ยายแดงเคยไปตัดรับจ้างตั้งแต่สมัยเป็นสาวเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าบ่ได้หลายดอกค่ะ ไปกับอันแม่ยายแดงนี่น่ะ ไปกัน ถึงขั้นได้ตัดอ้อยพุ้นเด้ค่ะ ได้ทำทุกอย่างเนาะค่ะเนาะ ก็ทำทุกอย่างนะ ตัดอ้อยก็เคยตัดค่ะ แต่ว่าบ่ได้หลายคือเพิ่น บ่เก่งคือเพิ่นเนาะค่ะเนาะ แต่ก่อนก็หักข้าวโพดรับจ้างค่ะ เฮ็ดอันปักไฮ่ดำนาคือกันเนาะค่ะ เฮ็ดไฮ่ดำนาคือหมู่นะคะเนาะ หมู่เพิ่นนั่นล่ะค่ะเนาะ ยายแดงก็ได้ แต่ว่าตอนนี้ยายแดงบ่ได้เฮ็ดอะไรดอกค่ะ บ่ได้ทำไฮ่ทำนาคือเก่า ก็จั่งว่าเว้าให้พี่น้องฟังนะ ยายแดงบ่ค่อยสบายเนาะค่ะเนาะ เป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรง เดินหลายก็ปวด เดินหลายบ่ปวดดอกค่ะ แต่ว่ามัน ไอ้อะไรล่ะ มันอ่อนไปเลยเนาะค่ะเนาะ ก็บ่เป็นหยังดอกค่ะ เว้าให้ฟังซื่อๆ ก็เว้าถึงว่าเคยทำคือกันเนาะค่ะเนาะ แต่ตอนนี้ก็ทำบ่ได้ขนาดนั้นเนาะค่ะ แต่ว่าทำงานบ้านอ้อแยะได้อยู่จ้ะ แล้วก็ไปทางนอกก็ไปได้ ไปได้ค่ะ ไปได้ แต่ว่าเมื่อยก่อนหมู่เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าไปได้อยู่ ถ้าเฮ็ดอันสมโบสมบันคือเก่า ยายแดงก็ทำบ่ได้เนาะค่ะเนาะ จ้า มาดูวิวกันจ้า อันนี้ลมตึงๆ เด้อค่ะเด้อเนี่ย ลมแฮงๆ ค่ะ ลมแฮงแท้ๆ แต่ว่าอัน ก็ยายแดงก็ปิดเสียงเนาะค่ะเนาะ ปิดเสียงไว้ เพราะว่าคนหลายคนเว้ากัน ก็เลยบ่อยากเอาเสียงออกไปให้ได้ยินเนาะค่ะเนาะ ทำดูว่าลมแฮงแท้ๆ ค่ะ ตรงนี้ลมแฮงแท้ๆ มื้อนี้ แล้วก็บ่ฮู้ว่าได้ยินว่าฝนสิตกเนาะค่ะ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าตกทางใด แต่ว่าบ้านยายแดงบ่ตกเนาะค่ะเนาะ ก็ได้ยินเพิ่นว่า 2-3 มื้อสิตก แต่ว่ายังบ่มาเนาะค่ะ บ่ฮู้ว่าตกทางใด ตกบ้านพี่น้องบ่จ้า ตกทางบ้านพี่น้องบ่น้อ แต่ว่าทางบ้านยายแดงก็เย็นอยู่ค่ะ มีอยู่มื้อหนึ่งตอนกลางคืน ลอแลลอแลอยู่ค่ะ แต่ว่าบ่ตกเนาะค่ะเนาะ ก็ได้ยินข่าวว่าทางอื่นตกอยู่ ก็แต่ว่าทางบ้านยายแดงก็เย็นซื่อๆ เนาะค่ะเนาะ ป่าแถวนี้บ่ค่อยงามเนาะค่ะ ถ้าว่าฝนมันบ่ตกมันแห้งค่ะ มันแล้งอยู่ ตอนแล้งก็ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าก็ดูดีอยู่ค่ะ ตรงนี้แฮ่งคักนะ ขึ้นภูเขาแฮ่งแห้งคักเนาะค่ะเนาะ ทางล่างเมื่อกี้นี่มันเป็นป่าทางล่างเนาะค่ะเนาะ มันเป็นป่าหญ้า มันก็เลยดูเขียวเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าทางเทิงเนี่ยมันแห้งแท้ๆ ค่ะ ตรงนี้แห้ง ยายแดงปรับได้เท่านี้เนาะค่ะเนาะ ปรับได้เท่านี้นะ เพราะว่ามันแล้งหลายเนาะค่ะ ก็จั่งว่านะคะ มันแล้ง มันแล้งก็ดูได้ส่ำนี้ แต่ว่าวิวมันงามเด้อค่ะ ภูเขาตรงนี้ก็ได้ จ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายแดงเด้อจ้า จะทำคลิปใหม่ๆ ต่อไปเนาะค่ะเนาะ ถ้ายายแดงไปหาใครบ่ทันก็อย่าเพิ่งว่ากันเนาะค่ะเนาะ ยายแดงก็พยายามไปเด้อ ทุกหาทุกคนเนาะค่ะ ไปหาคนหนึ่งก็บ่ฮอดคนหนึ่งเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ายายแดงพยายามไปหากันทุก พี่น้องเฮาทุกคนก็คิดฮอดพี่น้องทุกคนอยู่จ้ะ ไปเห็นวิวงามๆ ก็จะถ่ายมาให้พี่น้องเฮาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ คนทำยูทูบก็อีฮู้จักเนาะค่ะ ยายแดงนี่เห็นวิวงามๆ นี่อยากเอาให้พี่น้องเฮาเบิ่ง บ่อยากให้พี่น้องเฮาพลาดเนาะค่ะ ความงามของเขา แต่ว่ายามนี้มันฮักแล้งเนาะค่ะเนาะ จ้า ก็อยากบอกพี่น้องว่าคิดฮอดพี่น้องทุกคนเด้อค่ะเด้อ คิดฮอดเบิดทุกคนเนาะค่ะ ที่มันเอฟซีเก่าเอฟซีใหม่ก็ได้ คิดฮอดพี่น้องเฮาเบิดทุกคน บอกว่าฮักพี่น้องเบิด แต่ว่าบ่ได้ฮักหลายเด้อค่ะ ยายแดงขอฮักพี่น้องน้อยๆ แต่ว่าฮักโดนๆ เนาะค่ะ รักน้อยๆ แต่รักนานๆ ค่ะ พี่น้องก็คือกันค่ะ อย่าฮักยายแดงหลายๆ ฮักน้อยๆ แต่ขอให้พี่น้องเฮาฮักยายแดงโดนๆ นะคะเนาะ จ้า สวัสดีจ้า